บ้านฮาเฮ
ตอนอุปกรณ์บานเลื่อนนินจา
โดย Modern Form Home Decorative
โอ้หนังโรแมนติกดีนะครับ พี่ดีใจจริงๆเลยที่เราได้ไปดูกันสองคนไม่มีก้างขวางคอ
เฮ้ย ชัดเลยแบบนี้ นี่หนีกันไปดูหนังกันสองคนเหรอ
พอดีว่าพี่อิกเนี่ยเขาได้ตั๋วหนังรอบปฐมทัศน์มานะคะ
อ๋อ แกได้บัตรฟรีเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยแกไปเล่นหนังให้เขาใช่ไหม
เออ พูดแล้วจะหาว่าคุย เล่นเป็นพระเอกด้วยนะครับ
เป็นพระชื่อเอกนะคะ
แต่ขอโทษนะครับ ปีนี้ก็มี ปีนี้ก็มี ปีนี้จะเล่นเป็นเพื่อน
เพื่อนพระเอกเหรอ
เพื่อนตัวประกอบ
เห็นจะน่าคุยเลยอย่างแกเนี่ย เห็นหน้าหรือเปล่าเนี่ย
เห็นหน่อย
เออให้ตายเถอะ เฮ้ย น้องเจน เป็นไรอะหน้าเคลิ้มเลย
ก็เจนเนี่ยชอบหนังจบเนี่ยอารมณ์มันไม่จบเลยค่ะ เจนเนี่ยชอบฉากในหนังมากๆเลยค่ะพี่หลุย
โอ้หนังฉากฉากใช่ไหมฉากอู่ซ่อมรถใช่ไหมครับพี่เอกพูดเลยว่า ขนาดนั้นไม่สำคัญหรอกที่แรงดันแล้วก็จังหวะ
โอ้ยไอ้คิวอีไอ้ทะลึ่งทำไมพูดน้องเขางั้นน่ะ
โอ้พี่ไม่ได้ไปดูเลยพูดเลย ในเรื่องเนี่ยพระเอกกำลังสูบยางรถอยู่ แรงดันและจังหวะ โอ้ย
โอ้ย
ของใครนะ
แก
พี่ตุ้มโทรมา เฮ้ยไปดูหนังกันมางานเราก็ยังไม่เสร็จ
สวยแล้วไอ้อีกสวยแล้วเนี่ยแล้วพี่ตุ้มเนี่ยเขาซีเรียสมากนะเรื่องงานเนี่ยแล้วแกไปทำแบบนี้ เอางี้ รีบไปซ่อนตัวดีกว่าเดี๋ยวพี่ตุ้มมาเนี่ยแกเดือดร้อนแน่
เราจะหนีไปไหนได้ยังไงล่ะคะ ถ้ามีประตูวิเศษอ่ะพี่อีกก็คงจะหนีไปได้ หรือไม่ก็เป็นประตูลับเหมือนที่พวกนินจาเขาไว้อำพรางตัวไว้ซ่อนศัตรูนะคะ
โอ้โหพูดเป็นเรื่องตลกไม่ได้เจน จะไม่มีได้ยังไงอะ
มีสิครับ ใครว่าไม่มี
มิสเตอร์โฮปสวัสดีครับ
พี่ครับพี่ มาก็ดีแล้ว ช่วยผมด้วย
บ้านฮาเฮ
ตอนอุปกรณ์บานเลื่อนนินจา
โดย Modern Form Home Decorative
ตกลงมีบานประตูที่ไม่มีใครรู้ว่ามีห้องลับซ่อนอยู่ด้วยเหรอคะมิสเตอร์โฮม
มีสิครับ นี่ไงครับผม
อืม
ไหนอะ
ไหนครับ
ก็นี่ไงครับ
ผมมิสเตอร์โฮมอย่ามาล้อเล่นสิครับ ผมกำลังเดือดร้อนนะฮะจะต้องหลบพี่ตุ้มจะมาเจอซวยเลยนะครับ
ไม่ได้อำครับผม นี่ไงครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ครับมันก็แค่ผนังธรรมดา
ใช่สิครับ Flush Sliding Door System เป็นประตูบานเลื่อนระนาบผนังของแรมสุดยอดนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น หรือที่เรียกกันว่าบานเลื่อนนินจา เพราะเวลาปิดหน้าบานประตูจะเรียบเสมอกันกับผนังทำให้มองไม่เห็นว่าเป็นบานประตูซ่อนอยู่ครับผม
โอ้บานเลื่อนนินจาว่ะ
อุ้ยทีเด็ดอย่างนี้นินจาขอไปก่อนละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาก่อนไหมเออ
อ้าว ผมจะฟังอะไรอีกล่ะครับ ถ้าพี่ตุ้มมาผมซวยคนเดียวเลยนะฮะ
เอา
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้รถติดจะตายนะตุ้มยังมาไม่ถึงแล้วค่ะ
เออ ฟังนะฮะแล้วมิสเตอร์โฮมครับสรุป Flush Sliding Door System เนี่ยดียังไงครับ
ก็ดีตรงที่การออกแบบลักษณะการใช้งานของ Flush Sliding Door System ไงครับ เพราะมองเผินๆ จะไม่รู้เลยว่ามีประตูซ่อนอยู่ จึงเหมาะสำหรับห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัว หรือห้องที่เก็บรักษาความลับไว้นะครับ
อุ้ยห้องที่เก็บรักษาความลับเออซ่อนกงซ่อนกิ๊กนี่ได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณหลุยนะครับ แต่โดยปกติจะใช้สำหรับห้องประชุมที่เป็นความลับ ห้องส่วนตัว ห้องเก็บสต็อกสินค้า หรือห้องเก็บตู้เซฟครับผม
เอาล่ะฟังรู้เรื่องนี้อิคคิวขอหายตัวก่อนแล้วนะครับ
เออโอ้นินจา
บ้านฮาเฮ
ตอนอุปกรณ์บานเลื่อนนินจา
โดย Modern Form Home Decorative
Slide to unlock slide to unlock ไม่ใช่
อืม
โอ้ย พอแล้วพอแล้วอิคคิว ประตูพังพอดี Flux Sliding Door System ถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย สวยงาม ไร้มือจับ เวลาที่เราต้องการเปิดประตูก็ง่ายมากๆครับ เดี๋ยวมิสเตอร์โฮมจะสาธิตให้ดูครับผม เพียงแค่ใช้มือกดลงไปที่บานประตู แล้วเลื่อนออกไปทางด้านข้างเวลาเปิด ส่วนเวลาปิดก็แค่ดึงหน้าบานกลับมา ประตูจะค่อยๆเลื่อนกลับมาเองครับ ความพิเศษของ Flux Sliding Door System คือหน้าบานประตูจะเรียบเสมอกับผนัง ทำให้มองไม่เห็นเลยว่ามีประตูซ่อนอยู่ และตัวรางถูกติดตั้งไว้ด้านบน เพื่อความสวยงาม จึงทำให้พื้นด้านล่างเรียบเสมอ ไม่สะดุดเหมือนประตูรางเลื่อนทั่วๆไป ที่ติดตั้งรางไว้ด้านล่าง ที่สำคัญช่วยให้การทำความสะอาดบริเวณนั้นทำได้โดยง่าย ประตูบานเลื่อนระนาบผนัง ใช้พื้นที่ในการเปิดน้อยมากเมื่อเทียบกับประตูบานเปิดทั่วไป ซึ่งต้องใช้พื้นที่ด้านหน้าในการเปิดมาก เราจึงสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้านหน้าประตูได้โดยไม่เปลืองเนื้อที่ เหมือนประตูบานเปิดทั่วไปครับผม
Flush Sliding Door System เนี่ย นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยงาม ใช้งานได้สะดวกสบาย และยังสามารถดัดแปลงเป็นห้องลับ หรือว่าห้องเก็บของสำคัญสำคัญได้อีก บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า
สุดยอดอย่างนี้ยครับใช่เลย
สุดยอด หึ
ใช่เลย
ใช่อะไร
เสียงเสียงรถตุ้มไปแล้วครับนินจาเอ็กวิชานินจาคาถาหายตัวไปแล้ว
หึ เฮ้ยเข้าเลยเหรออีก
ว้าว
โอ้โหดูท่ามันอ่าช่วยไปหน่อยช่วยไปหน่อย
ผมจะอำพรางตัวแล้ว
เออค่อยยังชั่ว
สำเร็จแล้ว
อืม
พี่ครับ
ฮะว่าไง
แล้วมันเปิดยังไงล่ะครับ
เออแล้วมันเปิดยังไงครับมิสเตอร์โฮมครับ
ประตูด้านในต้องติดมือจับก่อนนะครับ
อ๋อต้องติดมือจับอ่ะ
ในนี้ไม่เห็นมีเลยนะครับ
อ๋อก็ยังไม่ติด
แล้วผมจะออกยังไงปล่อยผมออกไป
เอางี้เดี๋ยวว่านะเดี๋ยวเจอกันไปดีกว่าจ้า
บายบาย โชคดีนะครับพี่คิว <laughs>